นี่จ้ะ อันนี้คือแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มันจ้ะ กะละมังหนึ่งเฮาใส่ประมาณห้าคู่จ้ะ ตัวแม่ห้าโต ตัวผู้ห้าโต
เฮาสังเกต จุดสังเกตของมันนี่แบบใด
จุดสังเกตจ้ะ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้มันจะมีขนอยู่ตรงนี้จ้ะ ตรงปลายจมูกมันนี่จ้ะ เฮาแนมเบิ่ง เพิ่นต้องแนมระยะไกล เฮาจึงจะเห็น
ค่ะ
คันแนมระยะไกลเฮาบ่เห็น
ค่ะ
สำหรับตัวแม่นี่จะบ่มีจ้ะ
อ๋อ พี่น้อยหวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะคะกสิมาขอความรู้เรื่องการเลี้ยงด้วงสาคูนะคะ
จ้า จ้า
พี่น้อยเลี้ยงมาโดนไปนี่ค่ะ
เลี้ยงประมาณได้เดือนนี่ล่ะจ้า เพราะว่าเฮาก็หัดเลี้ยงจั่งซี้แหมจ้ะ เข้าเบิ่งใน YouTube แหน่ เพื่อจะว่าหารายได้เสริมจั่งซี้นะจ้ะ เทิงเฮ็ดเห็ด ตอนนี้เห็ดก็ทันได้เฮ็ด ก็เลยหันมาเฮ็ดอันนี้เสริมจั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะคะ
จ้า อันนี้จ้ะ อันนี้คือเฮาลงแล้วเด้อจ้ะ วันที่ 28 เฮาลงไข่เด้อจ้ะ ประมาณ 15 มื้อ เฮาสิเอาแม่พันธุ์ลง เอาแม่พันธุ์ตัวนี้ลง นี่จ้ะ อันนี้คือแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มันจ้ะ กะละมังหนึ่งเฮาใส่ประมาณห้าคู่จ้ะ ตัวแม่ห้าโต ตัวผู้ห้าโต
เฮาสังเกต จุดสังเกตของมันนี่แบบใด
จุดสังเกตจ้ะ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้มันจะมีขนอยู่ตรงนี้จ้ะ ตรงปลายจมูกมันนี่จ้ะ เฮาแนมเบิ่ง เพิ่นต้องแนมระยะไกล เฮาจึงจะเห็น
ค่ะ
คันแนมระยะไกลเฮาบ่เห็น
ค่ะ
สำหรับตัวแม่นี่จะบ่มีจ้ะ
อ๋อสังเกตตรงขนเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ อันนี้คือว่าเฮาลงได้ประมาณ 10 มื้อแล้วจ้ะ 10 มื้อมันก็วางไข่แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่จ้ะ ไข่มันจ้ะ ไข่มันก็สิบ่ใหญ่ดอก ไข่น้อยๆจ้ะ
สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาซื้อมาแต่ไสค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่จ้ะ ไปเอานำแม่สุมาลีจ้ะ อยู่กระนวนจ้ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ไปซื้อไปรับมาจากแม่สุมาลีเนาะค่ะ
จ้ะ
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
จ้ะ
เพิ่นขายจั่งใดค่ะ
เพิ่นขายคู่ละ 12 บาทจ้ะ
คู่ละ 12 บาทเนาะค่ะ
จ้ะ อันนี้จ้ะพอเฮาได้15มื้อแล้วเฮาก็เอาแม่มันออก เอาแม่มันออกจ้ะนี่15มื้อสิได้ลูกประมาณนี้จ้ะ มันก็สิบ่ซ้ำกันดอกจ้ะตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่ นี่จ้ะ
อื
อันนี้คือ 15มื้อจ้ะ
ม ค่ะ
นี่15มื้อ
15 วันเนาะ
จ้ะ
แต่ละตัวก็
คากันจ้ะตัวน้อยตัวใหญ่
จ้ะ
เพราะว่าคันเก็บอีหลีมันคือ40วัน ถึง 45วัน
ประมาณ40 มื้อนะคะจะแบบโตเต็มวัย
จ้ะ แม่นจ้ะ
อันนี้ได้40วัน
แม่นจ้ะ คือว่า 40มื้อนี่เฮาเอามาแต่น้ำเพิ่นนำเลยจ้ะเฮาบ่ได้เอามาเพาะเองคือตัวนี้เฮาเพาะเอง
อันนี้ อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ตัวนี้เฮาเอามาน้ำเพิ่นชุดทดลองมาจ้ะเอามาแต่น้ำเพิ่นเฮาชุดทดลองมาเพิ่นว่า
40วันเนาะนี่
จ้ะอันนี้เอามาจากเพิ่นเอามาจากคุณแม่สุมาลี
ถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นขายจั่งใดคะนี่
ที่หนูไปซื้อเนาะจ้ะเพิ่นขาย3กะละมัง1,000จ้ะ มันก็สิมีดวงพร้อมจังซี่ให้เลย
สามกะละมัง
จ้ะ
อันนี้เป็นสามกะละมังที่ขาย
แม่นจ้ะ3กะละมังพันที่เฮาเอาชุดทดลองมาน้ำเพิ่นจ้ะ เฮามาเลี้ยงอีกประมาณ10มื้อเอาน้ำเพิ่นมา แล้วมันสิเข้าฟักจังซี่จ้ะ นี่คือฟักของมัน อันนี้เฮาทันได้พร้อมเก็บจ้ะคือเฮาพร้อมเก็บคือวันที่25เฮาเก็บออกจากอันนี้จ้ะแยกฟักไผฟักมัน เราก็ใส่อีกกะละมังหนึ่ง เราพอได้45มื้อ พอได้45มื้อปุ๊บ มันก็สิออกจาก อันนั้นไหมจ้ะจากฟักมันนี่ มาเป็นโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อค่ะ
จ้ะ อันนี้คือได้10กว่าวันแล้ว จ้ะ
อืมค่ะ
ใน10กว่ามื้อแล้ว
อันนี้เราใส่หยังลงไปเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็มี
ในกะละมัง
เปลือกมันล่างจ้ะเปลือกมันล่างหัวอาหารหมูก็ได้งัวก็ได้แล้วจะ กากน้ำตาลผสม EM ผสมแล้วก็คั่นจ้ะ ไข่ผสมให้มันไข่ให้มันเข้ากัน
ค่ะ
เราก็พยายามเฮ็ดให้นี่มันพื้นนี่เสมอกันพอเสมอกันปุ๊บ เฮาก็เอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ลงจ้ะนี่
อ๋อ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงมันสิไข่ใส่นี่จ้ะใส่กาบมะพร้าว
จ้ะ
จ้ะเราเวลาตอนเฮาให้นี่ ตอนเฮาแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์อยู่ในนี่เฮาต้องให้ผลไม้มัน20วันให้ครั้งหนึ่งจ้ะ
ผลไม้นี่เป็นแตงโมหรือว่าเป็นอย่างอื่นได้บ่
ดู ผลไม้ก็ส่วนมากมันสิกินแตงโม มะละกอ ถ้ากินดีที่สุดจ้ะ ผลไม้อย่างอื่นก็กินแต่ ที่มันมักก็คือบักแตงโมกับบักมะละกอสุกจ้ะ
อืม
นี่ค่ะมันกินอันนี้คือว่าอาทิตย์หนึ่งแม่ให้เทื่อนึงคันมันแข็งแรงมันก็สิกินดีคันบ่ค่อยแข็งแรงก็20วัน
ค่ะ
อันนั้นเทื่อนึง
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้เป็นอาหารสำหรับ
แม่นจ้ะผสม
ด้วงสาคู
จ้ะ คัน
อันนี้เพิ่นมีขายอยู่ ของคุณแม่เพิ่นก็จะมีขายนำแม่นบ่คะที่เราไปซื้อ
อันนี้
หรือว่า
มันมาจากว่าปีจ้ะอันนี้จากว่าปีจ้ะอันนี้เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วจ้ะ
อ๋อ
จ้ะแต่ว่าอันกรณีที่หนูเฮ็ดนี่มาจากแม่สุมาลีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดจังซี่แม่จ้ะ
จ้ะ
เพิ่นสิเอาเปลือกมันล้าง อาหารงัว จั่งซี้แม่จ้ะ แล้วก็อันนั้นคลุกเข้ากัน
อืม
ผสมน้ำ EM น้ำกากน้ำตาลผสมน้ำแล้วก็เอามาเทใส่ ส่วนผสมคือกากมัน แล้วก็ หัวอาหารหมูก็ได้จ้ะหัวอาหารงัวก็ได้แล้วก็คั่น
อ๋อค่ะ
ให้ผสมเข้ากัน ผสมเข้ากันสักพักหนึ่งเราก็จั่งเอาแม่พันธุ์ลงจ้ะเอาแม่พันธุ์ลงได้ประมาณ15มื้อ15มื้อเราก็จั่งมาเบิ่ง อันนั้นมันว่า เฮาพอเก็บไปคันเฮาว่าเฮาทันได้พึงพอใจในตัวด้วงที่เฮามีเฮาก็เอาไว้อีกประมาณ เลยไปอีกสัก3มื้อ4มื้อเป็น15 17มื้อ18มื้อจั่งซี้ก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่ของเฮาคันว่า
อาหารก็ให้กินเป็นแบบสำเร็จรูปก็ได้หรือว่าจะ
แม่นจ้ะ
ตามสูตรของคุณแม่มาลีก็ได้เนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะเรา ที่เฮาจะให้อาหารคือว่า20วันให้เทื่อหนึ่ง จ้ะให้เทื่อหนึ่งกับผสมคือจั่งเฮาผสมนี่ล่ะจ้ะผสมใส่กากมัน ใส่ อาหารหมูหรืออาหารงัวก็ได้จ้ะแล้วก็ คือกากน้ำตาลละลายน้ำกับ EM ละลายน้ำแล้วก็มาเทราดแล้วก็ผสมแล้วก็เอาให้มันจ้ะ เอาให้มัน
ดูแลยากบ่คะ
บ่จ้ะบ่ดูแลยากเลยจ้ะ เพราะว่าด้วงนี่มันอยู่นำได้ทุกอย่างขึ้นแต่ว่าแม่พันธุ์มันเนี่ยจ้ะ แม่พันธุ์มันนี่คือว่า มด พวกหนูพวกหยังจั่งซี้นะจ้ะมันสิมาแทะได้เฮาก็พยายาม
อื มค่ะ
เวลาคันเฮาเฮ็ดเฮาต้องหาหยังหนักๆวาง เพื่อว่า แม่พันธุ์เฮาอาจ ออกมาได้จั่งซี้แม่จ้ะแล้วก็ป้องกันพวก หนูที่จะเข้าไปกินแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันจ้ะ
อันนี้เลี้ยงหลายปานใดคะนี่
อันนี้เลี้ยงประมาณบ่แม่น30ชุดได้ป่ะจ้ะ
30ชุดนะคะ
จ้ะ
เพิ่งหัดเลี้ยงเนาะ
นี่ประมาณ30 ชุด แม่นจ้ะเพิ่งหัดเลี้ยงจ้ะ เพิ่งหัดเลี้ยง อันนี้กะคันเฮาสิเข้าอันนี้มันทันได้พอได้เข้าฟักจ้ะคันเข้าฟัก เฮาเบิ่งหัวมัน อันนี้หัวมันแดงอยู่มันยังน้อยอยู่จั่งซี้แหมจ้ะ
ค่ะ
คันหัวมันดำ หัวนี่มันดำมันพร้อมที่จะเข้าฟักจั่งซั้น
อืมค่ะ ถ้าต้องแยกออกบ่นี่ถ้าเกิดมันพร้อมที่จะเข้าฟัก
แยกจ้ะกะละมังหนึ่งนี่เฮาสิแยกอยู่ได้อยู่3เที่ยที่จะเข้าฟัก
ค่ะ
จ้ะคันบ่เข้าฟักเฮาคือพร้อมขาย
ค่ะ
จ้ะพร้อมขายหัวมันจะดำ อันนี้มันทันได้พร้อมขาย เพราะว่าหมู่หนู เฮาก็เลี้ยงจั่งซี้แหมจ้ะนี่มันทันได้พร้อมขายยังตัวน้อยอยู่
ค่ะ
มันพร้อมขายก็ประมาณ45มื้ออันนี้
แล้วเรื่องของตลาดล่ะจ๊ะมีตลาดรองรับบ่
มีจ้า มีตลาดรองรับจ้ะ
อ๋อดีเนาะค่ะเนาะค่ะ
จ้ะ
ถือว่า เป็นรายได้เสริมเข้ามาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ
แม่นจ้ารายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งจ้ะ นี่แหละจ้า ถาดนี่ได้ประมาณ15มื้อจ้ะนี่
อืมค่ะ
นี่ ถาดนี้15มื้อจ้ะท่านได้พร้อมปานใด ต้องอีกประมาณ20มื้อจั่งสิพอ
เขาก็จะมีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะผสมกัน
จ้าเพราะว่ามันไข่บ่พร้อมกันจั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ
ปนกัน มันก็สิมีหนอนแมงวันจักหน่อย มีหนอนแมงวันแต่มันก็บ่มีปัญหาหรอกจ้ะกับหนอนแมงวัน แต่เฮาคือว่าอย่าให้หนู หนูนี่อันตราย หนูอันตราย จ้ะอันนี้คือ15วัน
15 วัน
จ้ะ มันมีตัวใหญ่ตัวน้อย
อืมตัวใหญ่เนาะค่ะตัวนี้
จ้ะ มีปนกัน
มีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปเนาะค่ะ
จ้ะ มันก็ปนกันไป คือว่าตัวขันตัวไข่ก่อนมันก็สิตัวใหญ่จังซี่นะจ้ะ
ค่ะ
มันก็ ไข่ก่อนไข่รุ่น บ่ก่อนบ่รุ่นจังซี่นะจ้ะ อันนี้เก็บออก
นี่เก็บนี่เก็บได้แล้วนี่ใส่ได้แล้ว
อืม
ตรงนี้ขายได้แล้ว
แต่คันเฮา
ตัวแก่มันนี่เลือกแบบใดคะแม่
ฮะ
หัวมันจะดำจ้ะ
อ๋อหัวดำเนาะค่ะ
แม่น ที่ว่าเฮาเขาพร้อม
อืมค่ะ
ฟักนะจ้ะ
นั่นดิฟักมัน
หัวดำก็คือตัว
อีหล่าเบิ่งไป
สมบูรณ์
เบิ่งแล้ว
เก็บขายเก็บไปรับประทานได้
แม่นจ้ะ
เก็บขายนี่
<laughs> แม่ลองกินแล้วเนาะเป็นจั่งใดคะแซ่บบ่
เสียบกินเป็นนาง
มัน
เสียบ
คล้ายๆด้วงอันนั้นไหมจ้ะ
มันบ่มีกินเลยดิเด็ด
อืมค่ะ
เฮาแช่น้ำเกลือไว้คืนนึงแล้วมื้อเฮาตีไข่ใส่ไว้มันสิกินไข่ที่นางเป็นว่าล้างท้องมัน
ไข่ไก่นี่บ่แม่
แม่นเขาเอิ้นว่าล้างท้องเฮาพร้าวล้างก็ได้บื้อบางหยังล้างก็ได้นางมันจะกิน คืนนึงมันก็จะเข้าไปอยู่ในท้องมัน เงินบ่หลายตัวเฮาเก็บเข้าฟักแล้ว
หลายดินี่
กะละมังนึงมันสิได้100 200พุ่นนี้คือของแม่เฮ็ด
อืมค่ะ
ไว้ แต่กิโลกว่า
จ้ะ
อืมเบิ่งค่ะคุณผู้ชม
ก็สิกรอบๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
เป็นตาหักเนาะ ตัวอ้วนๆไหม
โอ้ยเห็นที่แรก
เอ้ยหลานข่อยย่านนี่สองคนถึง
แม่เพิ่นบอกที่แรกหนูย้านนี่ท่านได้เห็นโตมัน
เออ
แม่ว่ามันบ่เป็นตาย้านเด้มันว่าไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
ว่าอุ้ยหนูบ่เลี้ยงดอกแม่ย่านปะนะเย่เบิ่งบ่
เอาให้เบิ่งอยู่แม่โตเขาฟัก
นี่ซุมมัน
เป็นยังไงมันเป็นยังไงครับ
แม่น
นี่มันจะนี่พอพัน
เวลามันออกลูกมามันสิหลายตัวมั้งครับ
ขยายออก มันออกมาเป็นไข่
มันออกเป็นไข่มั้ง
เป็นตาหักเนาะ
ไข่แล้วมันก็บ่เป็นดวง40มื้อก็ขายได้นี่สี่พวกนี่ได้40มื้อแล้วมันบ่หมู
ท่านได้ฮอดท่านได้ฮอด
นั่ง
ปกติก็40 45มื้อเนาะค่ะ
แม่นจ้ะมันจะ
คือตัวแก่ตัวสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนาะ
ช่วงนี้ต้องเพิ่มหัวอาหาร
40 ประมาณ 45วันเนาะเก็บขาย
มันกินได้ใดๆเขาเก็บมาจังซี่เขาต้องล้างท้องมันก็นั่งมันจะบ่มีกินมัน
ค่ะ
ขี้มันนี่ล่ะเอาไปใส่นั่นเลยนี่ไว้ถ้าพอมึงทอดกินเลย นี่สองเที่ย
อื
ก็สิขายต้องกินซะก่อน
ม
อึ๊บ จ้า
อันนี้ก็เริ่มต้น อันนี้ก็เพิ่งจะหัดเลี้ยงเนาะค่ะก็
แม่นจ้า
ศึกษาตาม YouTube เป็นบ่คะนี่
แม่นจ้าหนึ่งศึกษาตาม YouTube จ้าสองเฮาก็ไปเรียนรู้กับแม่ สุมาลีจ้า
แม่สุมาลีอำเภอกระนวนเนาะค่ะจังหวัดขอนแก่น
จ้า แม่นจ้า จ้า
อ๋อเคยเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ค่ะ
แม่นจ้า <laughs> ก็เบิ่งคลิป
<laughs> ค่ะ
เสริมไปนำจ้าไปเรียนนำเพิ่นนำ
อืมแบบเราไปเรียนฟรีบ่คะนี่
บ่ได้จ้ะกะ3,600ละจ้า
อ๋อเพิ่นก็สอนหมดเลยเนาะ
จ้า แม่นจ้ะคือว่าเพิ่นเฮาซื้อของนำเพิ่น3,600ปุ๊บแล้วเพิ่นก็สิสอนวิธีเฮาเฮ็ด
อื
จ้า
มค่ะ 3,600ก็คือสอนจนเลี้ยงเป็นเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะสอนจนได้ด้วงจั่งซี้นะจ้ะ
ได้อุปกรณ์มาพร้อมเนาะค่ะอ๋อค่ะ
แม่นจ้ะ
พี่หน่อยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ให้ความรู้ในการเลี้ยง
จ้าขอบคุณจ้า
ด้วงสาคูเนาะค่ะ
จ้า
หรือว่าบ้านเฮาภาษาอีสานเนาะค่ะเอิ้นด้วงมะพร้าวเนาะ
ดวง แม่นจ้าด้วงมะพร้าวจ้ะ
อันชนิดเป็นชนิดเดียวกันเนาะค่ะ
แม่นจ้ะชนิดเดียวกันจ้ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็สิพา
จ้าขอบคุณ
มาอัปเดตอีกเนาะค่ะในกลับมาบ้านเนาะค่ะให้คุณผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ